ชื่อละไม้ละไม้กังจุ้ยนะครับเขาเรียกกันว่าป๋าใจป๋าใจนะครับนะครับก็มีแค่ทำทำตลาดอย่างเดียวทำตลาดนะครับ ครับจุดเริ่มต้นเนาะเมื่อก่อนผมอยู่ที่สะพานสี่ตอนนั้นมันแออัดก็เลยมานั่งนั่งมองในเขตบริเวณนี้นะครับเนาะมันเป็นทางออกจากนิคมซึ่งออกทางซ้ายออกทางขวาได้หมดนะครับตรงนี้เลยมองเห็นว่าอนาคตอาจจะเป็นแหล่งแหล่งคนแหล่งที่ค้าขายครับ เคล็ดลับ ก็ไม่มีอะไรคือคือเรามาจากมันก็สามัญชนแบบอ่าชนจนเนาะนะครับเมื่อมาก่อตั้งธุรกิจในการที่ทำตลาดทีมงานก็จนๆมาอยู่ด้วยกันก็ช่วยกัน นะครับก็เก็บมั่งไม่เก็บมั่งช่วยกันจ่ายค่าเช่าเอาทีมงานให้อยู่ได้พอจ่ายค่าที่ก็พอนะครับณวันนั้นนะครับนะ มันก็ไม่ไม่ยากครับในการทำนะครับนะหลักๆคือหัวใจหลักๆคือเราต้องเข้าใจทีมงานด้วยว่าเขาอยู่กับเราไหวไหมนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องพื้นที่นะครับที่เราอยู่กันนะครับในตลาดผมสะอาดนะครับสังเกตดูตลาดผมสะอาดนะครับแล้วก็ทุกคนจะเข้ามาหนึ่งเราเก็บค่าค่าเช่าที่เป็นเป็นรายวันนะราคานี้เท่านี้นะครับเนาะแล้วก็ช่วยรักษาความสะอาดถึงอยู่มามาอยู่ได้